ที่ถนนราชดำเนินตอนใกล้ๆกับลานพระบรมรูปทรงมาน้ำท่วมสูงขนาดแค่บันเอวพายเรือได้สบายมาแต่สาวหนุ่มยังไม่มาครับพายเรือสบายเลยครับแล้วก็มีประชาชนมาเที่ยวคุณลุงคนนี้จะพาผมไปเที่ยวรอบกรุงเทพ เมื่อมาถึงที่ลานสนามหลวงตรงนี้เรียกถนนหน้าพระลานตรงข้างวัดพระแก้วมีเรือสัญจรมากมายสวยงามถ่ายจากโคนต้นมะขามและก็สายจากในเรือจ้างที่ถนนข้างวังสลานลมติดกับพระราชวังทางซ้ายมือ เห็นวัดโพตรงนี้เชิงสะพานผ่านฟ้าน้ำท่วมในถนนราดชัำเนินมากพอดูทำให้เกิดมีเรือรับจ้างเล็กๆใหญ่ๆอะไรที่พอจะไปได้สะดวกได้ส่งประชาชนสองคนนี่ไม่ยอมนั่งเรือครับเดินไปทางสะพานผ่านฟ้าที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงสี่แยก อนุสาวรีย์ตรงนี้เรือจอดแจกระสวงศึกษา,าธิการหนุ่มสาวเล่นเรือครับไปได้คนครับที่เชิงสะพานผ่านฟ้ามองทางภูเขาทองสวยง,งามดีครับน่า สถานีรถไฟหัวลำโพงน้ำไม่สูงผู้ชนพอจะชันจรเดินไปมาได้แต่ถ้าเป็นผู้โดยสารรถไฟมีสัมภาระหนักๆก,ก็ต้องใส่เรือแล้วก็เข็นไปรถเมล์สายสีเขียว กองเตยหัวลำโพงตอนนี้ผมขึ้นไปถ่ายบนชานชาลาของสถานีรถไฟหัวลำโพงไปบนถนนพระรามสี่ตรงไปนั่นจะเป็นถนนมหาพุทธารามจะออกถนนเจริญกรุงได้ซ้ายมือเป็นสถานีรถไฟป,ปักน้ำคุณเธอคนนี้พายเรืออยู่บนถนนเยาวราชแต่ก็ต้องระวังเมื่อรถขาวมาพาลูกคลื่นมาด้วยเรือจมได้ไง่าย นี่ถ่ายไปบนถนนเยาวราชไปทางสี่แยกวัดตึกตรงนี้สี่แยกราชวงศ์ครับจะมีทั้งรถลากรถสามล้ลอผมอยู่บนรถรางหัวลำโพงไปสามแยกรถเมเทศบาลถ้าเตียนถนนตกน้ำท่วมถ้าจะใช้น้ำต้องทำวิธีนี้ครับถึงจะปลอดภยัย ที่รานพระบรมรูปรัชกาลที่6ทางด้านที่ติดถนนพระรามที่4น้ำไม่สูงครับถ้าเบียงไปทางซ้ายไปทางด้านถนนราดดําลิพอเจ้าเรือจ้างได้แต่บนถนนราชบุรีน้้ำสูงครับสูงขนาดรถล,ดลากวิ่งไม่ได้ต้องหยุดเดินแล้วคณะผมก็ามาถึงอนุสาวรียชัยสมรภูมิ เราเดินลงไปลุยให้ดูวาน้ำสูงแค่ไหนก็พอที่จะแจวเรือได้ก็หยอกล้อกันตามมาษาเพื่อนฝูงระหว่างผมกับเพื่อนที่อยู่กรมรถไฟช่างภาพซส้อิมประมวลวันไปครับเพื่อนสุภาพตรีทั้งคนคุณวรรณบูรณ์สัวมโมกโร่หยอกล้อเพื่อนและเราก็ไปต่อไป คุณลุงพาผมไปที่พระที่นั่งอนันต์วันนี้มีการประชุมสภาเรือที่เจ้าคุณโหรท่านนั่งมาแล่นเข้มาพอดีท่านเปิดโหมกรับความเคารพขวามือเป็นเรือของพระศิละปะศาสตราคม เรือเจ้าคุณขนสะผ่านครับต่อไปก็เป็นเรือของเจ้าหน้าที่ต่างๆที่ทยอยกันมารวมทั้งผู้แทนก็สนุกดีครับนานๆจะได้นั่งเรือเพราะว่าเคยมาตลดนี่ตำรวจสภาครับเรือลำนี้อุนยนต์สมานนแห่งกระทรวงเศรษฐการ คุณมนต์ปลูกใส่ชุดสากลซ้ายมือเจ้าหน้าที่สภาสเหลือที่แล่นมาท่านสวมหมวกสีขาวเมื่อถอดหมวกจึงรู้ว่าท่านคือคุณหลวงเจวองศักดิ์งสงครามนี่ท่านจะกรมยุวชนครับคุณประยูนพระมอรมนตรีหมวกกะโลสีขาวคุณวิราชโอสถานน์ท้ายสุดคุณแก้วสิงหะกเชน นี่ใครๆก็ต้องรู้จักท่านคุณควงอภัยวงครับดึงมือกับคุณตงตูให้เรือเข้ามาใกล้ๆผมไม่เรียกศยท่านข้าราชการเพราะผมจำไม่ได้ต้องขอประทานโทษคุณหลวงพรมโยตีครับท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยขณะนั้นเจ้าคุณสรยรุทธ์เสรณีหัวเรือหัวหมกโลกคุณหลวงศรีุงครามชัย ไม่สวมโอกเลสเตเดือนบุญนาคสง,งครามทีมหาซื้อยากครับผมถ่ายมาได้แค่นี้ครับ